วันนี้ 6 ตุลาคม 2568 เวลา 9:15 นาที ณ ห้องประชุมเสือพ่นน้ำบึงบรเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะลงพื้นที่ติดตามพัฒนาพื้นที่บึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ โดยในการลงพื้นที่ได้รับฟังการประชุมความก้าวหน้าการดำเนินการพัฒนาโครงการพร้อมกับรับฟังแผนพัฒนาการบริหารจัดการพื้นที่การเก็บข้อมูลและการส่งเสริมการท่องเที่ยวของแต่ละหน่วยงานต่างๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับวันนี้เรามาดูข่าวสั้น เป็นสิ่งที่เราคิดเหมือนกันไหมเอ่ย B1 และ B2 อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ในต้นคลิปที่เราได้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เป็นคลิปสั้น ซึ่งเป็นการลงพื้นที่เป็นการไปร่วมกันปฏิบัติงานของนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดนะคะอนุทิน และหลายคนก็สงสัย และเราก็เคยนำเสนอไปแล้วถึงความสัมพันธ์ของทางเหนือหัวของทางเบื้องบน ว่ามีสายสัมพันธ์อันดี มีการรับใช้กันใต้เบื้องพระยุคลบาทกันมาอย่างช้านาน มาตั้งแต่ในยุคสมัยของรัชกาลที่ 9 จวบจนกระทั่งถึงรัชกาลนี้ แล้วก็ในการเข้ามาของอนุทินนั้นน่าจะได้รับการสนับสนุนไม่มากก็น้อยเนื่องจากเป็นคนสนิทคนที่ได้รับไว้วางใจ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามอง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนิดนึง ที่จังหวัดสระบุรี ราชเลขานุการในพระองค์พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีอนุทิน ลงพื้นที่ประตูระบายน้ำปากคลองบรเพ็ดติดตามการบริหารจัดการน้ำเมืองสี่แคว ในวันที่ 6 ตุลาคม 2568 พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการณประตูระบายน้ำปากคลองบรเพ็ดตำบลเกรียงไกร อำเภอเมืองนครสวรรค์ รับฟังบรรยายการบริหารจัดการน้ำในภาพรวม จากนายเอกฉัตรเอี่ยมตาล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์ และผู้แทนสำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาพื้นที่บึงบรเพ็ด แหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และระบบนิเวศสำคัญของภาคเหนือตอนล่าง ทั้งนี้ประตูระบายน้ำปากคลองบอระเพ็ดถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการรับน้ำจากแม่น้ำน่านที่ไหลมาจากจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรก่อนเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ จึงต้องมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างรอบคอบ เพื่อรักษาสมดุลระหว่างปริมาณน้ำต้นทุนการเกษตร และการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขณะเดียวกันโครงการชลประทานนครสวรรค์รายงานสถานการณ์น้ำในบึงบอระเพ็ดประจำวันนี้ พบว่ามีปริมาตรน้ำถึง 562.77 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 239.71% ของความจุ ซึ่งสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำสำคัญแห่งนี้ และตอกย้ำถึงความจำเป็นในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อรองรับทั้งฤดูน้ำหลากและการใช้น้ำในระยะยาวของชาวจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อนๆคงจะเห็นจากรูปนะคะว่าคุณสถิตพงษ์สุขวิมลเรียกได้ว่าเป็นราชเลขานุการของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งได้รับความไว้วางใจแล้วก็ดำรงตำแหน่งอย่างมากมาย น่าจะร่วม 10 ตำแหน่งเลยทีเดียวในขณะที่มีอายุราชการขนาดนี้ อายุเจ้าตัวประมาณขนาดนี้ น่าจะเป็นวัยที่ได้รับการเกษียณแล้วหรือเปล่า น่าจะมีการปลดระวาง แต่ว่าก็ยังรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ดังนั้นการที่นายกได้ลงพื้นที่ เพื่อจะไปทำงานปกติทำไมจะต้องมีราชเลขานุการในพระองค์ตามติดไปด้วย มันหมายถึงอะไร กำลังจะมีการเชื่อมโยงหรือไม่ แล้วก็ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นนายกทักษิณ นายกยิ่งลักษณ์ หรือว่าจะเป็นทางสมัครสุนทรเวช หรือจะเป็นอดีตนายกคนล่าสุดแพทองธาร อุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณชินวัตร เคยได้รับการไว้วางใจให้ราชเลขานุการมาออกพื้นที่มาลงพื้นที่ด้วยหรือเปล่า ซึ่งตามปกติแล้วมักจะพูดอยู่เสมอว่าการเมืองกับวังนั้นไม่เกี่ยวข้องกัน อย่าดึงฟ้าต่ำอย่านำมาโยง แต่การที่มีราชเลขานุการในพระองค์มาเดินตามติดนายกรัฐมนตรี มาอำนวยความสะดวกหรือดีไม่ดีกลายเป็นว่าต้องมารับรองมาช่วยงานอนุทินอีกมือหนึ่งอีกต่อหนึ่งมันก็จะดูแปลกๆ ในขณะที่นายกสมัยอื่นๆก็ไม่เคยมีการปรากฏตัวของบุคคลในวังเข้าไปร่วมลงพื้นที่ ที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอถึงการเดินทางของนางในคนหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะนี่ต้องขอออกตัวไว้ก่อน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประภัสสรในการเดินทางเข้าไปในวัด แล้วมันจะมีภาพของการปรากฏบุคคลท่านนี้หรือเปล่า คุณสถิตพงษ์สุขวิมลเดินตามนางในคนนี้มีการเดินตามกางร่มให้ ซึ่งณตอนนั้นเราเคยได้พูดไปแล้วว่ามันดูผิดปกติเป็นอย่างมาก เพราะว่าสถิตพงษ์สุขวิมลนั้นถือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ การที่จะต้องเดินตามรับใช้รับรองหรือว่าเดินตามกางร่มให้กับนางในคนไหนก็แล้วแต่ที่เป็นเพียงแค่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ ซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่าเขาเป็นเพียงแค่ข้าราชบริพารเป็นเพียงแค่ทหารรักษาพระองค์แต่คำถามก็คือหน้าที่ของทหารองครักษ์คือการที่จะต้องใส่ชุดไทยออกไปตระเวนทำบุญหรือเปล่า มีการเดินทางไปนู่นมานี่สรุปแล้วเขาจะเข้ามาทำงานเป็นอะไร แล้วถ้าเป็นทหารราชองครักษ์จริงทำไมจะต้องเดินทางไปทำบุญประจำวันเกิด มีการสร้างพระพุทธรูปเป็นของตัวเอง มีการเดินสายก้าววัดก้าววา หรือว่าวันไหนก็ตามที่เป็นเวลาส่วนตัว มีการอุ้มสุนัขเข้าไปในวัดใส่ชุดธรรมดา แล้วก็มีข้าราชบริพารระดับสูงพวกนี้เข้าไปรับใช้เข้าไปเดินกางร่มให้ มันคือความเหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งถ้ามองยังไงก็คงจะไม่ใช่เพียงแค่ทหารราชองครักษ์อยู่แล้ว ในขณะที่ยังมีคนมาพยายามที่จะแก้ต่างว่าเขาเป็นผู้แทนพระองค์ แต่คำถามก็คือผู้แทนพระองค์แบบใด ที่จะต้องเดินทางเข้าไปในวัดเพื่อที่จะไปทำบุญส่วนตัว สรุปแล้วมันเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัว หรือว่ามันเป็นเรื่องของราชวังกันแน่ แล้วมันมีความเชื่อมโยงอย่างไร หลายๆคนจะมาเถียงในลักษณะแบบข้างๆคูๆซึ่งเราก็พยายามที่จะอธิบาย แล้วก็มีการยิงคำถามกลับไปด้วยว่า ก่อนที่คุณจะมาแก้ต่างแบบนี้คุณต้องตอบคำถามในสิ่งที่เราถามก่อน ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันหรือไม่ว่าจะต้องให้คนไปรับใช้อีกทีหนึ่งย้อนกลับมาที่อนุทิน ใครถ้าเกิดอยู่ในแวดวงการเมือง แล้วก็มีข้อมูลตรงนี้สามารถมาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้ว่า คุณเคยเห็นในนายกสมัยไหนเปล่าว่ามีราชเลขานุการไปรับรองไปต้อนรับหรือว่าไปลงพื้นที่ด้วย อย่างในเคสนี้เนี่ยบางคนก็ยังมองเลยว่าสรุปแล้วหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องมารับใช้ประชาชน ลงพื้นที่ไปแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชน หรือว่าข้าราชการด้วยความจริงใจ มีความติดดินแล้วก็สั่งการด้วยตัวเองอย่างฉับไว แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีราชเลขานุการไปด้วยเนี่ย มันก็จะดูแปลกๆ แล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปถึงการถวายสัตย์ของทางนายกอนุทินก็แล้วกัน นายกปลื้มปิติพระบรมราโชวาทถือเป็นมงคลสูงสุด ลั่นสละทั้งชีวิตเพื่อราชบัลลังก์ ในวันที่ 24 กันยายน 2568 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยและคณะรัฐมนตรี เดินทางกลับเข้าทำเนียบรัฐบาลภายหลังนำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณณพระที่นั่งอัมพรสถาน โดยนายอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าครม.ทุกคนได้รับพระราชทานพรและพระบรมราโชวาท ตนเชื่อว่าครม.ทุกท่านมีความปลื้มปิติและจะทำงานสนองพระเดชพระคุณ สนองพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุดความสามารถ สุดชีวิต สุดสมองที่แต่ละท่านมีอยู่ ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตของพวกเรา เมื่อถามว่าเห็นระหว่างการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ นายกนั้นน้ำตาคลอ ความในใจอะไรหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สามัญชนอย่างตนพึงจะได้รับและไม่มีทางทำอะไรนอกเหนือไปจากคุณงามความดีให้กับประเทศและประชาชน ตามพระราชบัญญัติที่ได้รับสั่งไว้ เมื่อถามย้ำว่าเรียกได้ว่าสละทั้งชีวิตและทุกอย่างใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าสละทั้งชีวิตให้ราชบัลลังก์มานานแล้ว และก็ยังจะทำต่อไป เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ในขณะที่นายกรัฐมนตรีคนนี้เคยนำภาพของตัวเองที่มีการกราบฝ่าพระบาทนำรูปไปลงใน Facebook พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ขอฝ่าละอองธุลีพระบาทจงปกเกล้าปกกระหม่อม ส่วนทางด้านอาจารย์สมศักดิ์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถึงยุคทมิฬมารจะครองเมืองด้วยควันปืน ขื่อแปจะพังครืนและกลิ่นเลือดจะคลุ้งคาว แต่คนย่อมเป็นคนในสายธารอันเหยียดยาว คงคู่กับเดือนดาวผงาดเด่นในดินแดน ดังนั้นในเคสนี้การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีกับคนสำคัญของคนในวังนั้นจะเป็นการชี้ชัดหรือเปล่า เพราะหลายๆ คนมีความสงสัยอย่างยิ่งว่า นายกอนุทินนั้นแทบจะเป็นเหมือนการชี้วัด หรือเป็นการบ่งบอกว่าเป็นนายกพระราชทาน เพราะว่าเป็นคนสนิทของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเอง ดังนั้นการที่มีข่าวแบบนี้ออกมาอยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นปกติหรือไม่ หรือว่ามีความในมีนัยยะสำคัญอะไร ได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ 6 ตุลาคม 2568 เวลา 9:15 นาที ณ ห้องประชุมเสือพ่นน้ำบึงบรเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะลงพื้นที่ติดตามพัฒนาพื้นที่บึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับโดยในการลงพื้นที่ได้รับฟังการประชุมความก้าวหน้าการดำเนินการพัฒนาโครงการพร้อมกับรับฟังแผนพัฒนาการบริหารจัดการพื้นที่การเก็บข้อมูลและการส่งเสริมการท่องเที่ยวของแต่ละหน่วยงานต่างๆ